ไอ้เหี้ยมึงเข้าตรงไหนวะไอ้สัตว์เอ้ย
<laughs> ไอ้สัตว์เอ้ย
นี่ไงยิงผมแล้ว ไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรม
โจอี้กาน่าโดนยำมาม่ายิงตายไปนะครับ
บักไม่บักมานะ
ใช่
เอ้าไปบ้านได้เหรอ
ครับครับ
ได้ เดี๋ยวบักเข้าไปจริงเหรอ
ไม่ใช่เกดู
เอาแกตายแกดูบักเหรอ
พี่ตั้นมาเลยบ้านอะไร แตกพี่ตั้นแตก สีแดงเนี่ยตายแล้วไงเนี่ยเลยยิงมาเจอเลย
ไอ้เฟรมไอ้เฟรมไอ้เฟรมมันออกไปนอกไง
มันได้ไม่เป็นเหรอ นะ
F R ชื่อ
ไม่ได้
F R A
ไอ้ไก่กล้ามันช่วยมันยิงไม่ได้
M อ่ะ
โคตรไก่นะ ว่าไหม อ่ะ
ครับ
โคตรไก่นะ